ตอนนี้นะคะ พามาเดินเที่ยวงานอยุธยามรดกโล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 กที่อยุธยาจ้ะก็ตอนนี้นะคะ
นั่งได้เลยครับนั่งได้เลย ส่งด้านล่างนิดนึงพี่ส่งด้านล่างนิดนึง
แล้วก็ใส่สบายเดินชุดไทยในงานมรดกโลกจ้าเริ่ม
อ่า อ่า
จุดกลางนะครับได้ครับ
เห็นสาวไทยแล้วนะจ๊ะเอ้ยสวยเดินตามเลยครับ
สาวไทย อ่า
สบายนาง
<laughs> งานย้อนยุคนะเนี่ย สามารถใส่แบบชุดไทยโบราณมาเดินได้นะ
ยุคย้อนยุคเหมือนกัน
แล้วเธอยุคไหน
ยุคใส
ใส่อะไรนี่
ไสยศาสตร์
แหมอาหารอาหาร เริ่มมีแสงสีได้ไหมแสงสีเสียง อืมอยุธยาของเราน่าอยู่
พรครับโต๊ะยี่สิบห้าเล็กแห้งให้หนึ่งชามครับ โต๊ะยี่สิบห้า
คืนเลยและที่สำคัญการแสดงแรกวันนี้ของเราก็พร้อมแล้วค่ะคุณเบน
ครับ การแสดงชุดแรกของเราก็พร้อมแล้วนะครับสำหรับการแสดงชุดแรกเป็นการแสดงศิลปะวัฒนธรรม จากโรงเรียนวัดบ้านช้างมาในชื่อชุดการแสดง นาฏนารีศรีอโยธยา แหวนของน้องไอ ขอเสียงปรบมือด้วยครั
ขอเชิญชมค่ะ
บ
ขนมตาลนึ่งร้อนๆเลยจ้า
อวยธงเชยเชิดชูกันเถิดพี่น้องหญิงชาย เมื่อธงเชยเชิดชูเถิดน้องหญิงชายจะนอนหนักชักชาเพราะเดียวตาจะลึกดูหนังตาถึงมนุษย์ ลึกข้างในจึงผินพันหันหน้า แล้วโทรมาร้องเตือนพินผ่านตรวจเมืองเชียร์ระวังอำไพ ว่าแกเป็นหนุ่มที่ไกล
จะมีถึงวันที่เท่าไหร่นะ
ยี่สิบหกค่ะ
ยี่สิบหก ยี่สิบหกก็หมดแล้ว
ใช่ ยี่สิบหกวันสุดท้าย
ยี่สิบหกวันสุดท้าย ใครอยากจะมาก็มาได้แต่งชุดไทยนะย้อนยุคกัน
เนี่ยก็ชุดไทยอยู่ ไทยประยุกต์
ไทยสมัย อ่า
เหนื่อย
เหนื่อย
ที่เราสองคนน่ะยังไม่ใส่ชุดไทยไม่ใช่อะไรนะคะเพราะว่าเรายังไม่แน่ใจว่าเราจะใส่ชุดไทย
พอดีว่า ต้นนี้มันยังไม่มีลำต้นนะครับ
แบบไหน
เราก็ต้องรื้อบางคนเขาก็รื้อ
เธอ แหม
ในกรณีที่เราสนใจจะแตกไวๆก็ต้องรอรื้อเอาเง่าข้างล่าง
ใส่ชุดไทยแบบ เปิด อะไรนะเปิดบาร์ดิยะ
จะไปใส่ชุดไทยแบบเกาะอกเปิดบ่ายังไงวะเนี่ยแล้วมีเปิดพุงด้วย
แต่รื้อแล้วมัน
เอาว่ากันไปเนาะ
เทียบเลยนะ
มาเดี๋ยวจะเต้นให้ดู
เห็นไหมครับ
อะไรของแก
เขาพร้อมที่จะแตกหน่อเต็มเลย ถ้าเราไม่รื้อ
โชว์โชว์การฉีดวัคซีนวัคซีนสองเข็ม
ประจำตัวประชาชนนะครับเดินตรงเข้ามาที่เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ที่เจ้าหน้าที่นั่งสีเสื้อสีขาวนั่งอยู่ได้เลยนะครับ
นะคะ อ่า แล้วก็รอบูธ เอฟสาม
เรามีคอมพิวเตอร์มานะครับแจ้งเลขสิบสามหลักกับเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับ
เดินมาเยอะแล้วแล้วมันมีหลายที่ มันมีหลายที่ด้วยกันทั่วในอยุธยาวันนี้ก็
ซึ่งคอมพิวเตอร์ของเราว่างอยู่นะครับ
สุขค่ะ นะ บ๊ายบาย
เพื่อความรวดเร็วนะครับ
โอเค
และลดความแออัดนะครับบริเวณจุดคัดกรองนะครับ
กินไง
ตาเนี่ย
บัตรประจำตัวประชาชน
ช้าลูก